ไอมันดิบกว่าเยอะนะบอกไว้ก่อนเล่นได้เยอะเล่นได้เยอะผมอ่ะมันแค่รอบแรก
ของผมว่ามันมี limit ของมันมันมีเส้นของมันอยู่ของแกมันเลยเส้นไปแล้วของแกมันอ่อนแอ
ไม่ใช่
เด็กกระโปง
ไม่ใช่
โดนปริพวกเขาพูดคำเดียวปุ๊บเฮ้ย
โอ้ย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 ต้องเปลี่ยนเกมแล้วล่ะตายผมว่า
เรามาวัดกันตรงกลางก่อนคนอื่นจะขนไปวัดกันตรงกลางเจได
กับไออยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
คนละทีมพี่ผมไล่เข้าไปแล้ว
โอเค
ใครจะขนไปผมขอก่อนคนเนี้ย
เราอยู่ทีมเดียวกับพี่แมน
มาตรงกลาง
กับพี่แมน
ไหน
เฮ้ยเยลลี่เยลลี่เยลลี่หมียักษ์เอาหมียักษ์ไปก่อน
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ใครเล่าใคร
โอ้ยโอ้โห
ใครจะเอาหมียักษ์
เดี๋ยวขอลุกก่อนดิ
กูถือสองอันเลยไหวแล้ว
หยุดดิ
นี่ไงถือสองอันเหรอถือสองอันเหรอ
โอ้
ดี
แม่สาวแบบเลขแปดอ่ะ
ไปเปิดประตูไปเปิดประตู
โอ้โอ้ตายคือเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
ลงไว้หมด
โอ้ โอ้ โอ้โหไปไอ้เหี้ย ไหนวะโอ้โหแม่งต่อยมั่วเลยเหี้ย
โอ้
โอ้
โดนกูตายซะ
ช้าก่อนไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า
กระโดดมาวะเนี่ย ไอ้ปล่อยกู
หลายทีแล้ว ว่าไอ้เหี้ยสลบคู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโอ้ยกำกำ
กันเหรอ
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ย
ซ่าเหรอ ซ่าเหรอ ซ่าเหรอซ่าเหรอ
เลยเจ๊ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตังจัดการไว้
นี่ไงซ่าเหรอ
นี่โดน
ว้าวสวรรค์มีตาจริงๆเขากั้นรอคอยมานานแล้ววันนี้ก็มาถึงสักที
ซ่าเหรอโอ้ยเหี้ยล่วง
อย่ายุ่ง
โอ้ยเหี้ย
ไปไปไป
หมดแล้วหมด
เร็ว ไปเร็ว
นี่ไงซ่าเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมตายอ่ะ ตาย
เอาตายเลย
ไอ้เหี้ยทำไมตายอ่ะ
กระจอกจัด
ไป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 
มาดิ
ตลบ
มาดิ
นี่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 
นายเขาไปแล้ว
ซ่าซ่าเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ซ่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ่าเหรอซ่าเหรอ นี่ไงซ่าเหรอซ่าเหรอ เก๋าเหรอเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
สวย
เก๋าเหรอโอ้ยเหี้ยสลบ มานี่ดิมานี่ดิ นี่ไง
ไป
มันกระโดดยากจังเลยใช้เมาส์อ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
นี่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 
ตาเกียร์เร็ว
โอ้
เดียวไปแล้ว
อย่าลุกขึ้นมานะอย่าลุกขึ้นมานะ
มาดิมาดิ
โอ้ยปืนมันไม่มีมันหมด
มาดิมาดิก็มาดิ
หลบมันกระโดดไปได้
ซ่าเหรอ ซ่าเหรอซ่าเหรอ
โอ้
เก่ามากเหรอเก่าโอ้ยล่วง เก่ามากเหรอ
อย่าไป
นี่นี่นี่
มาดิมาดิเก่ามากเหรอ เก่ามากเหรอ
เจ๊ไป
เก่ามากเหรอเก่ามาก
อะไรวะเนี่ย
ไปกระจอก
ไม่ดึงไม่ดึง
มันใช้
เฮ้ยเอาเฮ้ยมีคนแจม โอ้ได้ทีวิ่งมาสาวแม่งได้ทีวิ่งมาสาว
จีกูทำไม
ยิงหมดยิงหมดไม่สนลูกใคร
เก่าเหรอจะไปไหนจะไปไหน
ตั้งไปเอาเยลลี่แล้วเดี๋ยวกูคอยยิงไว้ให้เดี๋ยวกูคอยยิงคนมิวไว้ให้
ซ่าเหรอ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 กระจอกจัดไป
นี่นี่นี่
โอ้ยอีหัวโขกพี่แวน โอ้แม่งได้ทียาวใหญ่เลย
ไอ้
มาดิ
อัดมุม
มาดิ
อัดมุม
โอ้ย
โอ้
อะไรเนี่ยโอ้ทีมทำไมไม่ขนเนี่ยแพ้ได้ไงเนี่ย
โอ้โห
แบงดัวมึงที่เหนือที่เหนือ ที่เหนือที่เหนือ
โอ้ยเหี้ยซัดกูร่วงอย่างเงี้ย
โอ้ย ไม่แมนต่อย
spacebar กับคลิกซ้ายพี่กดค้างเลย
มันมีกาชาด้วยว่ะ
ไหนอ่ะเนี่ย
กดเดินหน้าด้วยพี่กด spacebar กับพร้อมกันพี่กดพร้อมกันค้างเลย
แล้วมันก็ต่อยกัน ปวดวะเนี่ย
พี่กดคลิกซ้ายค้างอ่ะนะ
ใช่นี่ถ้าคลิกซ้ายค้างเนี่ย
แล้วพี่ก็ spacebar ค้าง
spacebar ค้าง
อันนี้ไงจับแล้วจับแล้ว
เอออ้าว
รู้อ่ะใครมีชุดกูซัดคนนั้นก่อน
เจไดเว้ยเอาเจได โคตรน่ารักเลยแมว
มันไส้
พี่แมนตัวไหนนะ
ไม่บอก
เป็น
กระทืบแม่งกระทืบกระทืบมัน
อย่าเพิ่ง เดี๋ยว
มาผมมีตอบแล้ว
เฮ้ยแล้วโอ้โห ซ่าเหรอ ซ่าเหรอโอ้ยเฮ้ยเขาถืออาวุธเขาถืออาวุธไอ้เหี้ยสลบเลย
เลย
อุ้ย
ถืออาวุธบ้าง
เฮ้ย
ถืออาวุธโอ้ยใครกระโดดถีบสองขาวะโอ้โห โอ้ย
เฮ้ยจัดการคนมีอาวุธก่อนสิดูนะเขาหวดไม่ยั้งเลยนะ
มันไส้
โอ้ยนั่นไง
โอ้ยตกตาย
พี่มิวเอาไปสั่งก่อน
ยังไม่ตาย
อะไรเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยบอกให้เอาพี่สังก่อนพี่โอเฮ้ยไม่
ไอ้ใช้อาวุธวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
เต็มโอ๊ตเลย
อ้าวพี่แมนตายแล้วเหรอ
ตายใครเอากระบองสองท่อนตีหัวเมื่อกี้ตายเลย ทีเดียว โอ้เอาคนนัวเอานัวกันสามคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเล่นอาวุธอ่ะ
เลยอ่ะ
มันเล่นอาวุธ
โอ้ยเลือดกล้วย
อุ้ยกระเด็น
เลือดกล้วยเคยเลือดกล้วยเมื่อกี้
โอ้โห
คนเอาสองท่อนแรงอ่ะเล่น
โอ้ย
กระบองสองท่อนมาจากไหนอ่ะ
กระบองฟาดหน้าตัวเอง
เอาลวงคู่อีก บึ้ม
ไป โดนไประเบิดไป
ไม่ชนะเฉย
เลย อะไรเนี่ย
ก็บอกว่าเจ๋งเก่ง
เฮ้ยขอ
เฮ้ยแม่งอาวุธอีกแล้วพี่สังแม่งไปหาอาวุธก่อนเลย
ไง มองของท่อนเก็บอาวุธยังไงวะ
เฮ้ย
เก็บอาวุธยังไงเนี่ย ไอโยนอะไรวะโอ้ยแข็งเลยกู
มาแล้วกอดคอมาแล้ว
แข็งเลย
ไหนไหนไหน
เอา มาดูสอง อย่างไรดังวิ่งเลยวะไอ้เหี้ย
พี่แม่ผมตายแล้วผมตายอุ้ย
จับไงจับไงอ่ะเก็บไงวะเก็บไงอ่ะเก็บไงอ่ะเก็บของไงวะ
เก็บอย่างนี้เอา
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเล่นอาวุธมีคนอุ้ย
ไอ้มานี่นี่ไอ้มานี่โอ้ยอุ้ยแกลองสองก้อนตีหัวกูเนี่ย
เฮ้ยอะไรลงอะไรลงเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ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 
มานานแล้ว
ลงไป
อะไรวะเนี่ย
ลงไปเหรอ
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่ไงเอา
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เก่งเจ๋งเหรอ
เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ
ไม่ได้ล็อกไม่ได้แดง
เออเขาเล่นอาวุธเขาเล่นอาวุธพี่บิ๊กอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเขาก่อนเอาเขาก่อน
เอาสุดเกาหมดเหรอ
นี่ไง
โอเคโอเคแต่
เฮ้ยวงบีบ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  พี่บิ๊กเอาเขาก่อนเอาเขาก่อนเอาเขาก่อน
เฮียเรื่องกล้วยไอ้สัตว์ใครโยนกล้วยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาพี่บิ๊กเอาพี่แมนก่อนโอ้โหสลบยาว
ลื่นกล้วย
เฮ้ยอย่าละอย่าละโอ้อย่าละเก่งเหรอ
เฮ้ยเชี่ยลื่น
ลื่นกล้วยลื่นกล้วย
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้หลับเลยกู
ไป
เด็กเว้ย
นี่ไง ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ใจเย็นไอ้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นเลย
ว้า
โอ้ย ตายเอ้าทำไมตายอ่ะ
เฮ้ยพี่บิ๊ก2-0ว่ะ
อะไร
เฮ้ยทำไมเล่นคนอื่นกระจอกเล่นกับเราเก่งจังวะ
พี่ก่อนเราลุมพี่ก่อนเราลุมพี่ก่อน
เออลงก่อนลุงก่อนเดี๋ยวเขาชนะเดี๋ยวเขาชนะ
ลุมก่อนลุมก่อนเอ้ยผมบอกว่าลุมก่อนตีกูสลบเลย
โอ้ โอ้เราก็เล่นอาวุธอีกแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยช็อปยาวด้วย
อย่ามาตีหัวกันเลย
เออ
มา ตีหัวตี หัว ตีหัวตีหัวตีหัวใครไม่รู้ตีตีตีแม่งตีอย่างเดียวตีตี
โอ้พี่สังเลิกถือไปเนี่ย โอ้ ไฟแม่งดูด
โอ้ย
ล่วงไปล่วงไป ล่วงไป ไอ้เหี้ยเรามีคนเอาคนมีอาวุธสองคนแม่งเล่นกันเลย
บอกว่าให้ลุมพี่
เออนั่นแหละ
แม่งโดนกระทะกูไอ้เหี้ย
เอ้ยขึ้นมาไม่ทันตายนะขึ้นมาไม่ทันตายนะ ขึ้นเหรอเอา
เอา
ชิบหายแล้วกู
กล้วยไปเอากล้วยไปเอากล้วยไป
โอ้โอ้
บอกให้ลุมพี่บิ๊กพี่บิ๊กจะชนะแล้ว
โอ้ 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 เอ้ยขึ้นไปดิเฮีย โอ้รอด
ดูเลือดหน่อย
โอ้ย
เออ
เออไอ้เหี้ยกูตาย
เอ้าเฮ้ยมีคนเนียนมีคนเนียน
พี่ก่อนแล้วพี่บิ๊กก่อน
เอ้าแล้วพี่มัน
โยนลงไป
นี่ผมยกอยู่ผมยกอยู่
โยนเลยโยนเลย
โอ้
โยนเลย
พี่บิวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ติดขอบ
เฮ้ยไป
มาสู้กับมือเปล่า
สู้มือเปล่าเหรอได้เลย เอ้า เอาเรียบร้อย
โอ้
โอ้โห easy อ่ะโคตร easy เลยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยตาเนี่ย
ลุมพี่บิ๊กก่อน
เฮ้ยน้ำไม้น้ำไม้
เอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไรยิงไงวะเอ้ยเหี้ยใครต่อยกูวะโอ้โหต่อยคางกูเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ยื้อเหรอคนนี้เล่นอาวุธเหรอ
ยืนเหรอ
เอ้ยยิงไงวะยิงไงอะ
เก่งเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเขาเล่นธนูเฮ้ยเขาเล่นอาวุธตีไกล พี่บิ๊กยาพี่บิ๊กยาพี่บิ๊กยา
นี่นี่นี่ ใครอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
พี่ไป
ยิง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 เลย
ปล่อยดิ
ยิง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 เลย
โอ้ยเหี้ยล่วงกันหมดเลยสัส ไปแล้วกู ไปแล้วกู
ขึ้นมาไอ้ขึ้นมาขึ้นมา
พี่แมนไอ้เหี้ย
โอ้ยตาย
ขึ้นมาไอ้ขึ้นมาอุ้ยยังสอยคางกูเลย ใครกระโดดสอยคาง
พี่แมนให้ผมขึ้นก่อน เหี้ยกูจะได้ขึ้นวันไหนวะเนี่ย
โอ้
ไปแล้วกูรอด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 
ตายเอ้ยโดนยาตายไอ้ชนะ
เอ้าชนะไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่ยิงยิงเลยขึ้นมาไอ้ขึ้นมาขึ้นมา
พี่แมนให้ผมขึ้นก่อน ตอนนี้ไม่ได้ทำพี่อะไรเลย
เอ้ย
หลายทีแล้วคนเนี้ยหลายทีแล้วของทีวะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ใครมั่วบ้านงานวะพี่บิ๊ก
มา
จะเล่นอาวุธเหรอจะเล่นอาวุธเหรอ
นี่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 
นี่ไง
นี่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 เอ้ยเอา
ซ่ามากใช่ไหมซ่ามากใช่ไหม
นี่ไอ้เนี่ยรับไปโอ้โห
พี่บิ๊กจ๋าพี่บิ๊กจ๋า
ทำไมเป็นทองล่ะ
เอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
ขึ้นน่ะ
เหี้ยอะไรวะ
โอ้ comeback comeback
เฮ้ยเฮ้ยดีดีดี
comeback เว้ย
เขากินยามาเฮ้ยดีเอาไว้
เอา เหี้ยอะไรเนี่ยตื่น
ไป
ย่อ
ไปแล้วหนึ่ง
ไปจะไปไหน
เฮ้ยพี่อย่าล็อกแขนดิ
นี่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 ใคร
ไปเลย
โอ้ยหลบ
ไปเลย
ดีดีดี
อะไรล่ะมาศึกแห่งศักดิ์ศรีมา
อะไร
มา
มามา
เลย
มาเลยมาเลยมา
นี่ไง
มามามา
นี่ไง เฮดบัต
มามาดิมา
โอ้ยถีบเก่าเก่า
นี่นี่นี่ถีบเหรอมามานี่
ไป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 
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
โอ้ยแล้วทำไมกูอยู่กลางวงเลยวะโอ้โหสลบหมดเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้โหใครเล่นของใครเล่นของกันเอ้ยดีหลับเลยโอ้ย
นี่ไง
นี่วัวงานวัวงานวัวงาน
ไปลุกไป
นี่รับรับนี่นี่รับ วัวงาน
โอ้ย
วัวงานเหรอ
อย่านะอย่านะอย่านะ
มามามา
นี่ไง
นี่ใครเล่นของกันโอ้ย
นี่ โอ้ยเอาทำไมผมแพ้วะ
นี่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 
เล่นอาวุธเล่นอาวุธมีโอกาสชนะ
นี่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 
โอ้ยเหี้ยตีนเต็มเลยอุ้ยตีนลอยเต็มเลย
มาดิไปไหนไปไหนนี่นี่
โอ้ โอ้โหหมดสิทธิ์รอดไอ้เหี้ยอย่างนี้
ลบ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 บีบิ๊กไปไหนบีบิ๊ก
โอ้ยไอ้เหี้ย
ใช่มานั้นโอ้ยโอ้ตาย อะไรเนี่ย
ชกชก
ศพกูกระเด็น เฮ้ยแอลกอฮอล์ขึ้นมาว่ะไอ้เหี้ยแบบนี้อีกยาวนานกูดูแล้ว
มา
เฮ้ยมีคนคิดเหมือนกันมีคนคิดเหมือนกัน
ชกชก
นี่
ชก
นี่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 ไหนไหนเอ้ย
ชกแม่ง
อุ้ยเฮ้ยใครกระเด็นวะน่ะ
กระโดดแรงไปเหี้ยตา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 ย
ตายตายตายอยู่ข้างล่างตาย อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมาเจ็บตัวนะเอา
เอ้ยขึ้นไปหน่อย
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ไปไหน
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาสลบยาวเลย เฮ้ยเอาชิบหายแล้วเอาเฮียล่วงกันหมด
เกมที่อะไรกูเจ็บคอชิบหาย
พี่ขึ้นไปไม่ทันเราตายพี่ แม่งโคตรโหดอ่ะลงมาตีไอ้เหี้ย โคตรโหด
โยนกล้วยไว้อย่า
โยนกล้วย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  โอ้
ไหน
พี่บิ๊กแอบอยู่ข้างบนโคตรน่าเกลียดอ่ะ
ไหนวิ่งอยู่ไหนอะ
แม่งโคตรอันตรายจะถือไม้ไล่หวด เดี๋ยวผมเอาลงให้เดี๋ยวผมเอาลงให้
เออ
ไม่โดนวะ
นี่
เออ
ลงไหมล่ะ
เอาเรียบร้อย
ลูกเบลเลอร์เลย
โอ้ยเหี้ยตายเลย เร็ว
นี่แหละนี่แหละ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ยทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดเหรอ
พี่แมนอย่า
เด็ดเหรอเด็ดเหรอเด็ดเหรอ
เจไดเหรอ
เด็ดเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เด็ดเหรอเด็ดเหรอ
พี่มิวเราต้องตั้งป้อมยิงไว้พี่
โอ้
โอ้
นี่นี่ยิงทำไม ปีคิกปีคิกอีกรอบมาดิ
ไอ้คนแม่น
ปีคิก ไอ้คนนี้เนี่ยมันไส้มันไส้โอ๊ยตกอีกแล้วกู
เจไดเหรอ
ไปแล้วไป
กูตายกูตายเฮ้ยทำไมไม่ขีดเลือดบอกไว้
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีอยู่ตรงข้างบนอ่ะ
stamina พี่นั้น
นี่กระโดดถีบสองขาแม่ง โดดถีบสองขาเลย
เออ
พี่สังอย่าพี่สังเราพวกเดียวกันพี่
โอเคโอเคพี่บิ๊กพี่บิ๊กจะขึ้นมา ลงไปลงไป
ไม่ลง
ลงไป
เอาดิเอาดิตกคู่เลยเอา
พี่เราพวกเดียวกันพี่เราอย่าทำเราอย่าทำเราไล่คน
โอ๊ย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 
เอาดิ
จะรัวออโต้อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
เฮ้ยหลบแล้ว
กูดาวก่อนพี่แมทอย่า เรา
นั่นแหละหลุดไปหลุดไปสัก
เราอย่ายิงกันเองพี่มิว นี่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 ย้ำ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 เฮ้ยกูดาวกูดาว
ดาวเหรอ
เฮ้ยใครล็อกตูด
ดาวเลยอีกไม่พี่จะมาเยี่ยมตูดผมรู้เลยพี่
เฮ้ยเราพวกเดียวกันเราสายปืนกลพี่เรายิงเข้าไป เรายิงเข้าไปเราสายปืนกล เราไม่ต้องไปเจ็บตัว
นี่ไอ้เจไดไอ้เจ
เจเลย ไอ้เจไดเหรอ
เหี้ยที่
แมน
โดนลงล่าง
ไอ้เจได
ผมก็เล็งมันอยู่เนี่ยโอ้ยตายเออผมตกมาตาย
อุ้ยพี่สังอยู่หลังผมพี่อยู่หลังผมไว้พี่
ต่อยแอลกอฮอล์อยู่เนี่ย
ไอ้แอลกอฮอล์ทีมเดียวกันพี่อย่าเอาพี่ก่อน
อ๋อโอเคพี่บิ๊ก
อะไรวะเนี่ย
กล้วยล้มล้มลื่น
ล้ม
เจไดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเรามาลุมอะไรผมเนี่ยเฮ้ย
โดยหลามโชคแน่บอกเลย โชคไป
โดนกล้วย
โชค
เดียวกัน
ไม่รู้ว่าซัดมั่วแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย cooldown reload reload อยู่ นี่ไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงชนะเว้ย
อะไรวะเนี่ย โอ้
อะไรอ่ะแมนโมดิฟายที่โหลเหรอฮัลโหล
โอ้ไม่ได้สักอัน
ผมโดนแต่เขาทำร้ายพี่ เอาตีกันด้วย
นี่ไง headbutt
แม่งมันไส้
headbutt headbutt headbutt
อย่าล็อกคอดิ เดี๋ยวเกมเหี้ยอะไรโคตรเจ็บคออะไรนะ
เรื่อย
เฮ้ย
มันกระป๋องอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยบัฟ
ลงน้ำไปเลย
บัฟบัฟ
บัฟอะไรใครบัฟอะไร
เฮ้ยลงมาทำไม
เฮ้ยออกไปจากตรงนี้ก่อนออกไปจากตรงนี้ก่อน
เฮ้ยโอ้ยลูกเหี้ยอะไรออกไปวะโอ้
โห
ตายเลยเหี้ยอะไรวะโดนเผา
เฮ้ยหยุดยิงก่อนเขาขึ้นไปก่อนเขาขึ้นไปก่อนมันหนีบแล้วมันหนีบแล้ว
ขึ้นยังไงอะ ไปตายยังรอด
เฮ้ยยังมีคนรอด
ลงรอด
เอาเรียบร้อย
น้ำเลยยังไงวะ
ใครแม่งพาลงไปในกระสวยวะไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่ซังยังไม่ตายเหรอเหี้ยเหนียว
ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม
ตายงั้นก็ตายทั้งคู่เลยละกันเอา
ตีกล้วยไป
ไหนคุณนางไปไหน
โอ้นั่นโอ้โหเต็มคาง
อย่าโยน
นั่นแหละ
ยังอยู่
ขึ้นยอดขึ้นยอดขึ้นยอด
ไปเย้
เออ
เฮ้ยใครโยนวะเนี่ยโอ้ กูหลับยาวเลย โอ้หลับแบบที่หนึ่ง
หลับแบบที่หนึ่ง
เอาเหรอตัวนี้มีปัญหามานานแล้วเอาเหรอเออกูไม่ไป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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อย่าขึ้นมาพี่ นี่ไงขึ้นเหรอโอ้ย
โดดเตะแจ่มเลย
ใครเล็งอยู่ใครเล็งอยู่ไอตัวเล็งใครถือปืนเฮ้ยเอ้ยไม่ไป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  ไม่ไปไม่ไป
ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นก่อนได้เปรียบเอาพี่บิ๊กพี่บิ๊กรอดได้ไงวะ พี่บิ๊กอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย
ไป ก็นึกว่าจะแน่มา
เร็วปีนขึ้นไปขึ้นไปปีนขึ้นไปซ้อมมัน
โอ้ย
ติดอะไร
เฮ้ยใครมงผม โอ้ไม่
ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เราใครชนะวะเนี่ย
เจอต่อยต่อย
รอคนจมน้ำอ่ะ
ต่อยจับกดน้ำแม่งเลยจับกด
จับกดน้ำ
จับกดน้ำจับตกปลาใช่ไหม
ชอบตกปลาใช่ไหม
เฮ้ยใครได้อ่ะ
อุ้ยเรียบร้อย
เลย
ทำไมอ่ะ อ้าว
อุ้ยโอ้ยแล้วคืออะไร
เจ๊ดอย
เว้ย
อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะอย่านะ ซ่าเหรอซ่าเหรอ นี่ไง
โอ้ตายอย่างไว กำลังจะลากมิ้วไปโดนจรวด
ตาย
เฮ้ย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 เขาบัฟเขาบัฟนี่ไงบัฟเหรอ พี่แมนเขาบัฟพี่
โอ้ยโอ้โหเขาบัฟ
นี่ไง
ตกลงไปในหลุมเลย
เอายังรอดดีเหรอ ไม่ได้ต้องซ้ำต้องซ้ำ ทำไมไม่โดนเลยวะ
โดนหรอก
เอาทำไมแอลกอฮอล์ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยพี่ไม่
ผมไปแล้ว
พี่บิ๊กเขาเหลี่ยมดีอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยใครปา เอาพี่บิ๊กดิเอาพี่บิ๊กดิเอาพี่บิ๊กก่อน
กำลังโยนกำลังโยนกำลังโยน
หลบแบบดิจิตอล กูจะเอาไอ้เจไดมึงโดนกูเนี่ย
แล้วทำไมต้องเจไดอ่ะโอ้ดันกูล่วงอีกแล้ว
เหี้ยล่วงเลยไม่
โอ้ ไอ้เหี้ยตื่นมากูล่วง โฟกัสดีๆนะ
แอลกอฮอล์นะ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์สองแล้วเอ้ยโอ้ย ไหนไหนแอลกอฮอล์ไหน
แอลกอฮอล์จะไปไหนจะไปไหนดึงดึงดึงจริง
โอ้ยบอกให้ลุมแอลกอฮอล์ ใครกระทืบเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแอลกอฮอล์เขารู้งานเอา
อยู่ในคอนเหรอ
เดินมาเต้ นี่ไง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 เอ้า
โอ้ย
สลบ
โอ้
พี่บิ๊ก
ตายไหมพี่
ตกท้ายเรือตายวะ
เอ้ยแอลกอฮอล์ตายแล้วแอลกอฮอล์ตายแล้ว ตายแล้ว
มา
ตายแล้ว ตายแล้ว
แต่เห็นพี่เราต้องไปลุมเขาพี่เราต้องไปลุมเขาพี่เราต้องลุมเขาพี่
กูหวั่นไส้ทั้งคู่เลยกูใครก่อนดีวะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้
สลบวะสลบวะ
แป๊บนึงนะ
เหยียบหน้าเหยียบหน้า
โอ้ พี่บิ๊ก พอแล้ว โอ้โหเหี้ย พี่ให้ผมเล่นด้วยโอ้ยยังกูตายไอ้สัตว์กูโดนสาด พี่ผมตายแล้ว ผมตายแล้วพี่บิ๊กผมตัวดำไปแล้วพี่ไม่ต้องห่วงผมตัวดำไปแล้ว
โอเค ได้1 โมง
แบบนี้มันยาวนานจัง ไม่ไหวแล้วนะคนเนี้ย มาดิมาดิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยล่วง
ไปเลย
ไป
ก่อนเลย
โอ้โห
ระวังมิดซ้ายระวังมิดซ้ายอย่ากลัวตาย เรียบร้อย
อย่า
พี่บิ๊ก แขนเหรอแขนเหรอเออ พี่บิ๊ก เฮ้ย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 พี่ แม่งขี้โกงแม่งเล่นอาวุธ พี่มิวขึ้นไปก่อนพี่อย่าเพิ่งตีกันขึ้นไปก่อนพี่ตังเขาเนียนพี่ตังเดี๋ยวเราร่วมมือกันพี่เราร่วมมือกันพี่
ได้
ได้เลยพี่ พี่จำภาพที่ผมโดนกับพี่บิ๊กได้ไหม
ไอ้นี่ไอ้ร่วมมืออะไรวะ
พี่ตังเดี๋ยวเราร่วมมือกันพี่เราร่วมมือกันพี่ ผมอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงเฮ้ย
โอ้ย
เอ้าสองคนเหรอ
เอา
เรียบร้อย เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วเกต
เฮ้ย เอาเรียบร้อย
พี่ตายพี่จะตาย
ไปมาดิมาดิมาดิโอ้
ทำไมเกาะไม่ได้วะ
เจไดเป็นหนึ่ง โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่สู้แล้ว
หมุนนะหมุนอ่ะ
เออหมุนหมุนก็หมุนโอ้ ยเวียนหัวไอ้เนี่ย เออเขาบัฟอ่ะสู้ไม่ได้เออเดี๋ยวเขาตายด้วยตัวเอ้าไอ้เหี้ยหลุด
โน
เฮ้ยผมกดผิดเอา
บับบับบับหรอบับหรอบับหรอ คนมั่วบ้านงานอยู่ไหนวะ
พี่หลบพี่หลบ
นี่ไง
ตัวบัฟมา
นี่ไง
ตัวบัฟมา
เอ้าชิบหายแล้วพี่มิ้วขึ้นไม่ได้
ตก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 
ชิบหายแล้วพี่
ตายทัก
ไปแกต้องไปกับฉันแกต้องไปกับฉันไปก็ไปด้วยกันนี่ละวะ
โอ้ยโอ้ย
ยังตื่นได้เหรอยังตื่นได้ โอ้จบแล้วด่านนี้
โอ้ย
ไอ้ต้องตั้งด่านละ2 รอบก็พอมั้งอันนี้กี่รอบวะเนี่ย
ก็ใครชนะอ่ะพี่ใครชนะก็เอาด่านนั้นไปไง
อ๋อ
เอาพี่แมนไปไหนวะ
แมนน่าจะติดงาน
คืนนี้รอพวกกันเยอะ
เจ๊เค